ฝรั่งเตะหมอดูถูกคนไทย ชาวโลกเดือดแทนคนไทยทั้งประเทศ พร้อมแนะวีซ่าฝรั่งคนนี้ควรถูกเพิกถอน บางก็บอกว่าผลักเขากลับไปที่บ้านเกิดของเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ ด้านฝรั่งบางคนโต้อยากได้ความเคารพจากคนอื่น คนไทยก็ต้องเคารพคนอื่นบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นรับชมได้ใน อี พี นี้กันได้เลยครับ
Get the f Get the f off! Get the f off here! Get the f Get the f off! Get the f off here!
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ เป็นเรื่องราวดราม่าของความคิดเห็นชาวโลก หลังเกิดประเด็นฝรั่งเตะหมอดูถูกคนไทย ภายหลังแพทย์หญิงรายหนึ่งวัย ยี่สิบหก ปี เข้าแจ้งความที่สภ.ถลาง เหตุถูกชายชาวสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของพูลวิลล่า และเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างริมหาดยามู ตำบลป่าคลอก อำเภอถลางเตะเข้ากลางหลังได้รับบาดเจ็บ ขณะนั่งชมพระจันทร์ในคืนวันมาฆบูชากับเพื่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ บริเวณบันไดพูลวิลล่า ซึ่งคิดว่าอยู่ในพื้นที่ชายหาดสาธารณะ เหตุการณ์วันนั้นแพทย์หญิงยังถูกชายชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทย ด่าทอด้วยถ้อยคำในลักษณะเหยียดเป็นแค่คนท้องถิ่น แถมอ้างว่าลูกชายเป็นตำรวจ และรู้จักตำรวจยศใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตคอยช่วยเหลือ และถ้ายิงก็ตายฟรี เพราะบุกรุกพื้นที่พูลวิลล่า และจะแจ้งความดำเนินคดีกับแพทย์หญิงและเพื่อนในข้อหาบุกรุกในยามวิกาลอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็ถูกเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียล และเป็นเรื่องใหญ่โตระดับประเทศ ซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกันเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงชาวต่างชาติหลังได้ทราบเรื่องราวดังกล่าวนี้แล้ว พวกเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันว่า พวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นเช่นไรที่มีต่อประเด็นดราม่าฝรั่งเตะหมอคนไทยเดือดทั้งประเทศนะครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวโลกท่านแรกได้เข้ามาแนะว่า วีซ่าของเขาควรถูกเพิกถอน คอมเมนต์ต่อมาครับชาวโลกท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าผลักเขากลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์ บางทีเขาอาจจะต่อสู้กับผู้หญิงที่นั่นได้ คอมเมนต์ต่อมาครับชาวโลกท่านนี้ได้อธิบายว่าผู้คนทุกคนในโลกต้องการความเคารพไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับผู้ชายคนนั้นต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนในคุกไทยเพื่อความเป็นจริงเห็นได้ชัดว่าเขาเชื่อว่าเขาอยู่เหนือกฎเกณฑ์ที่เราทุกคนต้องปฏิบัติตาม คอมเมนต์ต่อมาครับชาวโลกท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดราม่านี้ว่าฝรั่งคนนี้ไม่มีความเป็นคนไทยเอาเสียเลยขออภัยไม่มีคนสมควรได้รับการปฏิบัติเหมือนหมอที่ถูกเหยียดเชื้อชาติคนนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวโลกได้กล่าวว่า น่าอับอายที่มีคนมากมายที่นี่ที่พยายามทำให้คนริมชายหาดไม่สำคัญ และหันเหความสนใจจากพฤติกรรมที่น่ารังเกียจนี้ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องนี้ หรือไม่มีอะไรตกลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หวังว่าไอ้โง่คนนี้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มขอบเขต เพื่อเป็นข้อพิสูจน์เชิงบวกสำหรับคนไทยว่าเขายังคงอยู่ในประเทศนี้ด้วยซ้ำ มีสถานที่หลายแห่งที่เขาต้องหลบหนีไป เนื่องจากกลัวความปลอดภัยหรือถูกจำคุก คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวโลกท่านนี้ได้กล่าวว่า ภรรยาฝรั่งเธอประกาศว่าคนไทยขอโทษฝรั่งได้ แต่ฝรั่งไม่จำเป็นต้องขอโทษคนไทยคืออะไร และคำพูดเหล่านี้จากภรรยาชาวไทยของเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ยาวเลยเขากล่าวว่า โอ้ดราม่าเลย ผู้หญิงที่ถูกชายชาวสวิตเซอร์แลนด์เตะพูดว่าไม่มีคนไทยคนไหนสมควรถูกดูถูกขนาดนี้ ซึ่งกฎจริยธรรมอื่นๆนำไปใช้กับคนสัญชาติอื่นหรือไม่ล่ะ ฉันว่าโดยทั่วไปแล้วก็ไม่ควรเตะหรือตบใครโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติ แม้ว่าในกรณีร้ายแรงที่สุดด้วยความพยายามที่เหมาะสมในการลดความรุนแรงของการโต้แย้ง การผลักหรือเตะบุคคลใดอาจจะทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ส่วนภรรยาของชายชาวสวิตบอกว่าคนไทยขอโทษฝรั่งได้ แต่ฝรั่งไม่จำเป็นต้องขอโทษคนไทย นั่นก็โง่เหมือนกัน ขอแย้งว่าสัญชาติไม่เกี่ยวกัน สิ่งสำคัญคือหากใครบางคนทำผิดการขอโทษสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ดีก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำ จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนมาตอบว่าผู้ชายคนนี้คิดว่าเขาอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้วทำมาหากินในประเทศ คิดว่าเขามีแบ็คเป็นตำรวจและเงินนั้นก็ซื้อได้ทุกอย่างที่นี่ ดูถูกคนไทยในท้องถิ่น และตอนนี้ทุกอย่างจะระเบิดในใบหน้าของเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นต่างจากคนอื่นว่า อยากได้รับความเคารพ อยากให้ฝรั่งนับถือก็ต้องมีรายได้ แต่ด้วยวิถีที่เป็นอยู่ในตอนนี้คนไทยไม่มีความเคารพต่อฝรั่ง จากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็มีดราม่าชาวโลกได้เข้าไปตอบความคิดเห็นของเขาไว้น่าสนใจเลยนะครับ โดยชาวโลกท่านแรกได้เข้าไปตอบความคิดเห็นของเขาไว้ว่า ฉันเดาว่าคุณคงจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเองในการตัดสินใจสถานการณ์ แน่นอนว่าฝรั่งบางคนในประเทศไทย ซึ่งก็อาจจะมีหลายคนได้รับความเคารพจากคนไทยจำนวนมาก น่าเสียดายถ้าคุณไม่ใช่หนึ่งในนั้น หมอตัวน้อยถูกฝรั่งตัวยักษ์เตะ คาดหวังอะไรจากกระแสตอบรับของคนไทย คงจะดีที่สุดถ้าส่งเขาไปในที่ที่เขาอยู่ ซึ่งก็น่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของฝรั่งดีขึ้นได้มาก และความคิดเห็นต่อมาชาวโลกท่านนี้ก็ได้มาตอบไว้อีกว่า คนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดคลั่งไคล้ฝรั่งมาก และพวกเขาก็ให้ความเคารพต่อฝรั่งอย่างมาก แต่ฝรั่งแบบคุณสมควรได้รับความเคารพจากพวกเขาเป็นศูนย์ เผยให้เห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน แต่คุณยังคงเชื่อจินตนาการที่ผิดๆของคุณ ฉันแค่หวังว่าประเทศโลกที่หนึ่งของคุณควรปลูกฝังไม่เพียงแต่ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจให้กับพลเมืองของตนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสามัญสำนึกและความคิดที่รู้แจ้งมากขึ้นด้วย และความคิดเห็นต่อมาชาวโลกก็ได้เข้ามาตอบเขาไว้อีกว่า เก็บความคิดที่ไม่ดีนั้นไว้กับตัวเอง และยึดติดความคิดนี้ในบ้านเกิดของคุณนะ เช่นเดียวกันกับชาวโลกท่านถัดมาครับ ได้เข้ามาตอบกลับไว้อีกว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฉันปฏิบัติต่อคนไทยด้วยความเคารพ และได้รับความเคารพแบบเดียวกันมาโดยตลอด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวสวิตเซอร์แลนด์ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเห็นด้วยกับชายสวิตว่า ตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เราจะผ่านกฎหมายอนุญาตให้เหยียบหน้าคนไทยด้วยเท้าสวิตได้ดีพอหรือยัง งี่เง่า จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบเขาไว้ว่า นั่นไม่ได้สะท้อนอะไรนอกจากวิถีที่พ่อแม่ของคุณเลี้ยงดูคุณมานะ โปรดรักษาพฤติกรรมชนชั้นต่ำในบ้านเกิดของคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวโลกท่านต่อมาได้กล่าวว่า เหมือนกันเธอสมควรได้รับการชดเชยที่ถูกเตะโดยชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่โง่เขลาและงี่เง่า คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวโลกท่านสุดท้ายนะครับ ชาวโลกท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า แน่นอนว่าเขาเป็นฝรั่ง ฝรั่งทุกคนในความคิดเห็นคิดว่าเขาเป็นนักบุญ และผู้หญิงไทยก็เป็นปีศาจ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวโลกที่มีต่อประเด็นดราม่าฝรั่งเตะหมอดูถูกคนไทย ชาวโลกเดือดแทนคนไทยทั้งประเทศนะครับ เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ